เขารู้วันนี้สำคัญไหมครับปิรามิดของความสำเร็จเนาะสำคัญ เดี๋ยวท่านจะได้เอาไป เอาเนื้อหาวันนี้เนาะ เอาไปให้เอาไปต่อยอดธุรกิจได้หลายธุรกิจเลยนะสำคัญมากเลย เพราะว่าปิรามิดของความสำเร็จเนาะในข้อ2คือเรื่องของ growth mindset สำคัญ เราจะต้องไม่มีคำว่า fixed mindset เพราะ fixed mindset เป็น จะทำให้เราไม่เติบโต fixed mindset เขาจะมอง บางทีเจอเหตุการณ์ที่ อุปสรรคปัญหาปั๊บ เขาจะล้มเลิกเลยเขาไม่ไปต่อเขาจะมีแต่เหตุผล เป็นข้ออ้างว่าจะไม่ลงทำเขาจะมีเยอะพวกนี้เขาจะมีเยอะเรื่องของการที่จะไม่ต่อสู้ไม่กัดแล้วกัดไม่ปล่อยนะสัญชาตญาณเนาะข้อหนึ่งเรื่องของ value เนาะ มาข้อ2เรื่องของ growth mindset นะฮะทั้งหมดมี5ข้อนะสำหรับคนที่จะเอาเรื่องของงานปิรามิด ของคนสำเร็จเอาไปทำเนาะต้องมี5ข้อก่อนเนาะ5ข้อก่อน เป็นเรียกว่าเป็น mindset วิธีคิดก่อนเนาะเดี๋ยวผมให้วิธีคิดไปก่อนนะมาข้อที่3เดี๋ยวมาข้อ3เลยอ๋อเดี๋ยวข้อ2อ่ะข้อ2ให้จบก่อนเนาะ คนที่มี growth mindset เขาจะมีความกระหายความสำเร็จ เขาจะมีคนที่กระหายความสำเร็จ แล้วเขา มีความเชื่อมั่น เขามีเชื่อว่าเขามีศักยภาพสูง เขาจะมีความเชื่อมั่นเขามีภาคภูมิใจนะ เขาบอกว่าโอ้โหเขานี่สุดยอดเลย เขารู้ว่าเขามีศักยภาพสูง เขาเห็นรุ่นพี่ ที่สำเร็จ เขามองว่าพี่เขาก็เป็นคนคนหนึ่งนะไอเราก็เป็นคนเขาก็คือคนผู้เขามองรุ่นพี่ก็คือคนเราก็คน เขาก็คนเขาต้องสำเร็จเลยเราก็คนเขาต้องสำเร็จได้เหมือนกันนี่คือเป็น ลักษณะความคิดของ growth mindset นะ จะไม่ยอมนะไม่ยอมจำนนเนาะ เขาเป็นคนที่คิดในเชิงบวกเขา growth mindset เขาจะไปคิดเชิงบวก เขามองการล้มเหลวแต่ละครั้งแต่ละครั้งเขามองการล้มเหลวเป็น ครูสอน เขาจะไม่มองการล้มเหลวเป็นสิ่งที่ทำให้บั่นทอนเขา นะทำไมนะ growth mindset เขาจะมองการล้มเหลวเป็นเรื่อง ครูสอน เขาจะไม่มองว่ามันเป็นปัญหาอุปสรรคเป็นเครื่องบั่นทอน สำคัญนะ growth mindset จะมีความคิดนี้เลยเขาชอบคนที่ปฏิเสธเยอะๆสังเกตไหม กว่าเขาจะสำเร็จเห็นรุ่นพี่ไหม ต้องสะสมคนผู้นำเยอะๆสะสมคำปฏิเสธเยอะ ให้หัวใจมันแข็งแกร่ง นี่คือ growth mindset นี้ เจออะไรมันล้มเหลวเจอคนปฏิเสธเยอะๆมันจะเพิ่มทักษะทักษะแล้วทำให้เขาจิตใจเขาเข้มแข็งนี่คือ growth mindset ในข้อ2นะฮะ นะข้อที่3มาข้อ3เรื่องเป้าหมาย คนที่มี คนสำเร็จ เขาจะมีเป้าหมายอยู่2อันเนาะหนึ่ง เป้าหมายชีวิต นะสอง เป้าหมายธุรกิจ นะ เป้าหมายชีวิตคืออะไรนะ เป้าหมายชีวิตคือ เขาอยากมีเงินสดอยู่เท่าไหร่ในบัญชีเมื่ออายุสัก60แล้วกัน เขามีเป้าหมายชีวิตเขาอยากมีเงินสดอยู่ในบัญชีเท่าไหร่เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายดูเลี้ยงตัวเองเนี่ย ตั้งแต่อายุ60ถึงอายุ100ปี โดยอาจมีเงินให้กับตัวเองเลี้ยงตัวเองตลอด เอาสักเดือนเท่าไหร่ ถ้าต้องการเดือนละหมื่นก็ตกปีละแสนเนาะ จาก60ถึง100ปีก็40ปี ก็รวมอยู่4ล้านบาท อายุ60ต้องมีอยู่4ล้านบาทนี่คือต้องมีเป้าหมายชีวิตอย่างนี้ แต่เอ๊ะไม่พอละ อยากได้เดือนละแสนก็ตกอยู่ประมาณเดือนละล้าน ปีละล้าน40ปีก็40ล้าน ก็อยู่ในช่วง4ล้าน ถึง40ล้าน เอาเลยจะเอาเงินสดเท่าไหร่เพื่อมาดูแลตัวเองเผื่อเงินเฟ้อด้วย อาจจะเผื่อให้ ลูกๆหลานๆมายืมตังค์ด้วยนะ <laughs> ต้องเผื่อด้วยเนาะเผื่อแล้วก็ตั้งเลยนี่คือเป้าหมายชีวิตของท่านอายุ60เพราะว่า หลังจาก60แล้ว ร่างกายไม่ไปทำงานไม่ไหวนะมันต้องหยุดพักอาจจะใช้ชีวิตท่องเที่ยวไปปฏิบัติธรรมท่องเที่ยวอะไรใครชวนไปไหนก็ไปนะ พอแล้วเนาะไม่ทำงานแล้วนะหยุดนะ ท่องเที่ยวใช้ชีวิตแบบ ชิลๆสบายๆไปนั่งกินอาหารอร่อยๆไปเที่ยวที่ต่างๆที่ไม่เคยไปไปปั่นจักรยานไปเดินไปจ็อกกิ้ง เพื่อนปาไปลุยป่าก็ลุยจะไปปฏิบัติธรรมก็ไป ไปไหนไปแบบนานๆก็ไม่ต้องห่วงกังวล ยังไงก็มีเงินไหลเข้ามาต่อนี่คือเป้าหมายชีวิตของเราเนาะอายุ60ถึง100ตั้งเป้าหมายไว้เลยเนาะ